สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
เห็นดราม่าหลายอันแล้ว คือไม่ได้มาพูดถึงใครเนาะพูดในมุมของคนทั้งที่เป็นทั้งแฟนคลับอย่างเฮียเนาะแล้วก็คนที่ได้ไปทำเงินทำวงจริงๆแล้วก็จ่ายเงินจริงๆให้ฟังแล้วกันเนาะดีไหม <laughs> มีเพลงประจำวงหรือยังคะมีแล้วครับเพลงประจำวงก็ทำโชว์อย่างเงี้ย <laughs> มีครับมีแล้วมีแล้ว มีเพลงมันจะร้องเพลง มันร้องไงนะ อีสานนะสักอย่างอยากให้ผมร้องนะเดี๋ยวผิดคีย์แล้วทุกคนก็ไม่อยากฟัง <laughs> นะฮะ อ่ะมา ก็คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังทุกคนน่ะอยู่ในจุดผู้เสพอ่ะดูมาตั้งแต่ยุคกี่บาทอ่ะ20 บาทป่ะ20 บาทลองนึกภาพกันไปย้อนกลับไปหน่อย20 บาทอ่ะสมัยนั้นน่ะ ฉากเป็นแบบไหนอ่ะลงทุนกันขนาดนี้ป่ะแล้วก็มีจอไหมแล้วก็ขนาดห้องขนาดชุดอลังการแบบนี้ไหมถ้ามันไม่ได้ขนาดเนี้ย เฮ้ยคุณรู้ป่ะปัจจุบันน่ะ ค่าแรงก็เพิ่มอีกต่างหากแล้วลงทุนเยอะขึ้นอีก <laughs> ดูเจตนากันก่อนว่าเรามาดูหมอลำเพื่ออะไร ถ้ามาดูหมอลำเพื่อความสุข กลิ่นอายความคิดถึงบ้านของเรามาดูวัฒนธรรมมาดูความม่วนมาดูอะไรแล้วมันตอบโจทย์จบก่อนครับแล้วก็ วันนี้ดูแล้วมันยัง อาจจะดีที่อาจจะดีพีคสนุกมากแล้วอีกวันมาดูมัน drop ลง วันที่3มาดูก็อาจจะพีคขึ้นอีกได้อีกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าวันนั้นตอนที่คุณมาดูอ่ะคุณพกอะไรมาพกหมายถึงว่าพกความเครียดทะเลาะกับแฟนมาหรือเปล่าใช่ไหมฮะ พกความเครียดมีหนี้สินมาหรือเปล่าหรือเธอพกความอยากมาม่วนเต็มที่เชื่อเฮียเถอะมันไม่มีอะไร
ฮะ
100% หรอกคำว่า 100% หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรดีที่สุด มันจะดีที่สุดในช่วงนี้ แล้วมันก็จะ drop ลงเราก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นอีกในช่วงนี้ปรับดีขึ้นอีกให้ดีช่วงนี้นึกออกไหมอันนี้คือหลักการทำโชว์ครับไม่มีทางเลยที่คุณจะทำโชว์มาเป๊ะ perfect ปึ้งเลยมันจะมีก็ ละครเวทีเนาะละครเวทีที่เขาแบบ mark กันมาแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นแล้วก็ซ้อมกันแบบ 3-4 เดือนแล้วก็ขายบัตรราคาแพงๆอันนั้นมันอีก เรื่องนึงเนาะแต่อันนี้มันเป็นเรื่อง
Perfect is not perfect.
ต่อให้อย่างนั้นน่ะวันที่1คนที่ไปดูแม่นาครัชดาลัยวันที่1กับวันที่2 feel ไม่เหมือนกันเลย เวทีมีปรับเปลี่ยนมีครับหมายถึงว่าปรับเปลี่ยนมุมวิธีการวางหรืออะไรเงี้ยมีครับเนาะแล้วก็มีเสริมอยู่แล้วที่มันต้องเปิดวงเร็วก็เพราะ5 6 7 8นี่แหละครับ <laughs> นะครับดังนั้นจริงๆแล้วเราควรจะเปิดปลายตุลานะครับเนาะตามธรรมเนียมหมอลำเลยนะฮะหลังเข้าพรรษาถูกไหมครับ
ครับ
เพื่อหลบฝนนะฮะปีนี้มีโชว์วัฒนธรรมไหมคะมีสิครับหมอลำไม่มีโชว์วัฒนธรรมจะเป็นหมอลำได้อย่างไรกัน <laughs> นี่จะบอกให้ว่า
spoil ชุด
ที่ spoil ชุดเปิดเลยไหมฮะ
spoil ชุดครับทุกคน
โอ้ยอันนี้คืออยากใส่เอง
ใช่สบายชุด
หนูชอบ นะปีนี้ที่12ห้องครึ่งไหมครับเดี๋ยวเธออีกครึ่งนึงจะไปเกี่ยวกับอะไร <laughs> มัน12ห้องเท่านั้นคือไม่11ก็12ไม่12ก็9ก็8ก็7ไม่มีลงแบบครึ่งครึ่ง <laughs> ไม่มีพอกระเทินไม่มีจะ13ก็13ไปเลยอย่างเงี้ยฮะอยากดูแบบเวทีครับ ไม่เกิน28นี้แล้วครับเพราะว่ามันเปิด30เนาะคืองี้ เดี๋ยวทุกคนจะงงโอ้ยเรื่องเยอะจังเลยชุดก็ไม่ให้ดู ฉากก็ไม่ให้ดูกลัวคนก๊อปไม่ได้กลัวคนก๊อปเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้มาบอกว่าเราเจ๋งหรือเก่งกว่าใครเราแค่สิ่งที่เราทำเนี่ยเรารักษาสิทธิ์ให้กับแฟนคลับนี่แหละครับนึกภาพตามเฮียนะคือถ้าเกิดมันดูไปเรื่อยๆอ่ะมันในความคิดเฮียเพราะเฮียเป็นคนขี้เบื่อไงเลยเอาตัวเองเป็นมาตรฐานดูบ่อยๆมันเบื่อ อยากให้เห็นแบบ เฝ้ารอพร้อมกันอ่ะเหมือนดูจันทรุปราคาหรือดูปรากฏการณ์อะไรหนึ่งสักอย่างหนึ่งของธรรมชาติอ่ะนึกออกไหม ก็คือแบบมานั่งดูพร้อมกันแล้วเปิดพร้อมกันแล้วพัง อย่างเงี้ยให้มันเป็นภาพติดตาแล้วแบบ อยากให้เป็นอย่างนั้นคือไม่รู้อ่ะเฮียก็ใช้แค่ความรู้สึกของตัวเองในการทำงานหมดเลยก็คือใช้ sense หมดเลยก็คือไม่ใช่ sense สิใช้ความรู้สึกใช้ feel หมดเลยก็คือรู้สึกว่าถ้าเป็นเราอ่ะเราอยากดูฉากตอนแบบเปิดทีเดียวแล้วพึ่งมาเลยอย่างเงี้ยครับ แบบทีละนิดทีละหน่อย พอมันดูไปบ่อยๆแล้วมันชินตาแล้วอีกอย่างหนึ่งไปอยู่ในโซเชียลมันก็แบบดูทุกวันอ่ะมันชินก็เลยอยากให้เป็นอย่างนั้นนะส่วนเรื่องชุดเนี่ย ที่เปิดไม่ได้ไม่ใช่เปิดไม่ได้ดิที่ไม่อยากให้เห็นเนี่ยก็เหมือนกันพอมันเห็นบ่อยๆแล้วมันชินตาพอมันชินตาแล้วมันไม่ว้าวพอไม่ว้าวอ่ะคุณก็บอกว่า ยังไงล่ะมันไม่ค่อยว้าวเลย แล้วมัน feel คือผมอะ save ความรู้สึกคนทำงานหมดเลยเนาะเพราะอย่างเช่นฉากเนี่ยพอไม่ว้าวปุ๊บคนทำฉาก fail แล้ว เอาเหรอโอ้โห ฉันตั้งใจมากเลยนะอ่านเนี่ยนะฉากเนาะมาชุดอีก พอเปิดแล้วพอดูไปบ่อยๆแล้วไม่ว้าวพอเปิดมา ไม่เห็นว้าวเลยถูกไหมฮะก็จะไงฮะคนทำงานอ่ะ เขาคือเขาเป็นศิลปินเขาใช้ feel ในการทำงานเนาะเพราะนั้นคำพูดนิดหน่อยหรืออะไรเงี้ยมันทำเขา fail หมดผมก็เลยอยากจะ save ตรงนี้กับคนทำงานให้เขารู้สึกว่าพอเปิดแล้ว เราวิเคราะห์กันดีแล้วเราช่วยกันติจนจบครบหมดแล้วแล้วเอาเสิร์ฟเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณเตะอีกเนี่ยเราก็ต้องน้อมรับแค่นั้นเองพอน้อมรับปุ๊บเราก็รีบไปแก้แต่เราไม่อยากให้แบบ ติไประหว่างทางเพราะถ้าเกิดคุณติระหว่างทางปัญหาคุณรู้ไหมครับพวกคุณน่ะฟังอะคุณต้องฟังผมนะปัญหาคืออะไรรู้ไหม หนูไม่ทำแล้วค่ะ สะบัดหนีกลับไปเลยไม่มีใครทำฉากอะเธอ ช่วยสงสารเฮียหน่อยบางที เราต้องเข้าใจ feel เขาอะเขาใช้ความรู้สึกในการทำงานเนาะเราก็อยากจะ protect ตรงนี้ทุกคนเข้าใจเฮียเนาะอ่ะถูกไหม เฮียปีนี้เรามีปิดวิกเองไหมครับไม่มีครับปิดวิกเองไม่มีเด็ดขาดถ้าจะปิดวิกเองก็ต่อเมื่อศิลปินและทีมงานทุกคนยอมรับในเงื่อนไขที่ได้มาเท่าไหร่แล้วคุณแบ่งกันเองจบ เท่านั้นเลยผมกับบอสไม่ทำให้เด็ดขาดเพราะปีที่แล้วโอ้โหไอ้เงินที่ปิดวิกเนี่ยหรืออะไรเนี่ยที่โดนทั้งโกงโดนทั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปปรึกษาบอสโจเนี่ยใครที่ยังไม่จ่ายผมนะ ไม่ใช่ผมลืมนะแล้วผมก็ไม่ได้โง่นะเพียงแต่รอให้คุณคิดได้เอง <laughs> แล้วถ้าเกิดคุณยังไม่ทำหรือไม่อะไรก็เดี๋ยวฮะผมเจอบอสโจบ่อยมากเพราะอัดรายการกันบ่อยเดี๋ยวผมจะปรึกษาบอสโจตามนี้แหละอ่ะมาเรื่องหมอลำวงใหญ่ใช้เงินเท่าไหร่มาตอบคำถามนี้อ่ะคิดตามเฮียนะ คิดตามเฮียนะเวทีเนี่ยล้านกว่าบาท เครื่องเสียงจออะไรเนี่ยถ้าเกิดซื้อเองเนี่ยโอ้10 ล้านเอาไม่อยู่10 ล้านเอาไม่อยู่ เอาแค่เนี่ยของบอสผมเนี่ยที่ขนาดที่ดินบอสนะ สิ่งปลูกสร้างโดมเอ่ย ใดๆเอ่ยนั่นน่ะ10 กว่าแล้วครับ คิดเองแล้วกัน หนึ่งโชว์เพลงอินดี้เนี่ยค่าผ้าเท่าไหร่ลูก ค่าผ้าเฉพาะค่าผ้านะ
สาม
30,000 ต่อหนึ่งเพลงค่าผ้านะ
เริ่มต้นครับ
เริ่มต้นนะสตาร์ทจบที่เป็นแสนเลยนะแต่ละโชว์ในบางอันน่ะคิดดูแล้วหนึ่งสคริปต์มีกี่เพลงโชว์นับดิ หนึ่งสคริปต์มี30หรือ40เพลงโชว์อ่ะ
30-40
ไหนลองดิเอา100,000เอาง่ายๆนะเอา50,000ก็ได้อ่ะ50,000คูณด้วยหนึ่งเพลงอ่ะเป็นเงินกี่บาทนั่นน่ะ ค่าอาหารต่อวันค่าน้ำค่าไฟสเพเหระเนี่ยต่อวันเนี่ยวันละ10,000ถ้าไม่ได้มีงานคุณนะฮะ20 ล้านเอาไม่อยู่ครับไม่ต้องไปคาดหวังอะไรครับมาเอาความม่วนด้วยกันมาเอาความม่วนมาสนุกกันก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามัน ต้องเปิดเพื่อที่จะไปรับงานวันที่5เนาะแล้วเดี๋ยว เราพร้อมแหละเราพร้อมอยู่แล้วเราพร้อมเต็มที่แต่อย่างที่บอกอีกนั่นแหละว่ามันไม่มีความพร้อมอะไร 100% หรอกมันก็ต้องปรับกันไปเรื่อยๆเนาะขนาดวงพ่อวงแม่ที่เขาอยู่กันมา60-40 ปีเขาก็ยังต้องปรับ ขณะที่ออกวงไปด้วยเลยนะโอ้นะงั้นให้โอกาสวงใหม่อย่างอีสานนครศิลป์ที่ เพิ่งเปิดมาได้แค่ปีเดียวด้วยนะปีนี้พ็อปโชว์เยอะไหมครับพ็อปโชว์ค่อยๆเติมเนาะค่อยๆเติมเพราะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เตรียมพร้อมนะ มันเป็นธรรมชาติหมอลำมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้ไปคุยกับทุกวงหรือคุยกับคนทำชุดหรือคนทำฉากทุกคนเหมือนกันหมด คือไม่ใช่มีใครไม่อยากทำเลยอยากทำตั้งแต่ปิดวงปุ๊บแล้วอยากทำเลยแต่ไอเดียหรือ inspire หรืออะไรเงี้ยมันไม่มีอ่ะมันมีมันก็น้อยเหลือเกินมันบางเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีตอนไหนรู้ป่ะ ตอนที่ใกล้จะเปิดวงแบบจวนสุดๆ <laughs> มันจะแบบอุ้ยอันนั้นอันดีอันนี้ดีดีแล้วก็ <laughs> นั่นแหละครับเป็นอย่างนี้ทุกปี จริงๆครับเป็นอย่างนี้จริงๆลุ้นโชว์ปิดนะครับ <laughs> ทำดีที่สุดในแบบฉบับ ที่เราเป็นในที่ทำดีที่สุดในแบบฉบับที่เราเห็นคุณค่าของแฟนคลับแล้วก็เจ้าภาพเราเชื่อเสมอว่ามันไม่มีอะไรดีที่สุดเราจึง พร้อมที่จะปรับแล้วก็พัฒนา
Perfect is not perfect.
ไปตลอดจนจบฤดูกาลเปิดวงบ้านพักดีนะคะมีอะไรที่ปรับก็จะใช่ เราอยากอย่างที่เฮียบอกว่าเราอย่าไปเอาความรู้สึกว่าหมอลำต้อง อย่างนั้นต้องอย่างนี้เขาทำอะไรที่ต้องทำเช่นกราบไหว้บูชากันหรือศรัทธาหรือ อะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำอะไรที่มันต้องมีเช่นหมอลำต้องมีวัฒนธรรมต้องมีเราต้องมีหมอลำต้องมีลำเรื่องต้องมีลำกลอนต้องมีอันนี้ต้องมีครับแต่ว่าวิธีการนำเสนอหรือวิธีการที่จะอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ปรับเปลี่ยนกันให้เราได้ลองนำเสนออะไรขึ้นมาใหม่ๆดูบ้างอีสานนครศิลป์มาในระบบที่แบบ อยากทำอะไรในเงินก้อนหนึ่งสมมติเงินก้อนเนี้ยเราได้หลายอย่างหน่อยอ่ะเพราะว่า พูดตรงๆเลยงบน้อยจริงๆไม่มีงบจริงๆเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้อะไรเลย
เบาๆ
เบาๆเบาๆประมาณนี้ผู้ชายนะครับผู้ชาย
เบาๆเบาๆ
นี่ครับคนดีไซน์กับช่างเย็บเขาคุยกันเองนะฮะ ให้เครดิตเข้าไปแล้วกันครับใดๆก็ช่างเนาะเรียนในโรงเรียนหรือ เราเรียนเองเป็นทฤษฎีไม่มีประโยชน์เทียบเท่ากับ เรียนรู้จากคนที่เขาทำมาแล้วค่อยๆเติมเอาเพราะว่ามันไม่ได้มันตัดเพราะว่าเนื่องจากว่า ความสนุกความสวยมันก็ต้อง ไปตาม ช่วงกระแส ถ้าในมุมเฮียนะเฮียว่าพวกเราเสียเปรียบเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้มีช่องว่างให้แบบขยับจับเปลี่ยนสับนู่นใส่เข้าไปบ้างเนี่ยในระหว่างเดินทาง on tour เนี่ยคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆเพราะว่าถ้าเกิดคุณให้เขาอัดแน่นไปหมดทุนลงไปหมดแล้วอะชุดตัดหมดแล้วอะ สมมตินะตัดไปแล้วอะแล้วก็เป๊ะหมดแล้วอะแล้วพอดีไปอีกกลางทางเจอโชว์ที่แบบอยากทำเหลือเกินว้า เสียดายอะชุดนี้ก็ตัดมาตั้ง100,000เนี่ยนึกภาพดิถูกปะดังนั้นง่ายเลยให้มีช่องว่างไว้นิดหนึ่ง <laughs> มันก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง อีเวอร์ชันแรกที่ทำไว้แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใครมาเหมือนแล้ว แล้วอีระหว่างทางเนี่ยก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มาเจ้าภาพก็ได้กำไรคนดูก็ได้กำไรไม่มีอะไรเหมือนเดิมดีไหมไม่รู้อะเฮียใช้ pattern นี้เฮียเหมารวมแล้วกันว่าทุกคนต้องคิดตามเฮียจบ <laughs> ถ้าดูอีสานนครศิลป์ต้องดูแบบนี้โอเคนะ ถ้าเงินทุนเนี่ยมันยังเป็นแบงค์สีเทาแบงค์สีม่วงอยู่เนี่ยมันแปลเป็นอะไรก็ได้ให้คุณได้ดูแต่ถ้าเกิดอีเงินเนี้ยมันแปลเป็นชุดไปแล้วเนี่ยมันแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วไงนะ